พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท เป็นพระราชธิดาลำดับที่ 19 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และเป็นลำดับที่ 3 ในเจ้าจอมมารดาเที่ยง ธิดาพระยาอัพพันตริกามาตย์ หรือดิษฐ์ โรจนดิษฐ์ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท ประสูติเมื่อวันเสาร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีเถาะ ตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2398 พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท ทรงมีพระเชษฐา พระเชษฐภคินี พระอนุชา และพระขนิษฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันอีก 9 พระองค์คือ 1. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมาวดี ศรีรัตนราชธิดา กรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์ 2. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเสวตวรราช 3. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากรรมราชเลอสัน กรมหมื่นราชศักดิ์สโมสร ต้นราชสกุลกรรมราช 4. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา 5. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิง 6. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าไชยานุชิต กรมหมื่นพงศาดิศรสมหิต ต้นราชสกุลชยางกูร 7. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าแขไขดวง 8. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจรูญฤทธิเดช และ 9. พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท มีศักดิ์เป็นพระญาติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 เนื่องจากขัวตาของพระองค์เจ้าศรีนาคสวาท ซึ่งก็คือพระยาอัพพันตริกามาตย์ เป็นหลานปู่ของจำปา ณ เวียงจันทน์ เป็นญาติของเจ้าจอมมารดาทองสุกในรัชกาลที่ 1 โดยเจ้าจอมมารดาทองสุกนั้น เป็นพระราชธิดาพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่ 4 เจ้าผู้ครองอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท เมื่อแรกทรงพระเยาว์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพลับ พระราชธิดาในรัชกาลที่ 1 ทรงพระเมตตารับไปเลี้ยงดู กระทั่งพระองค์เจ้าพลับสิ้นพระชนม์ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาทจึงทรงรับมรดกและสืบทอดงานของพระองค์เจ้าพลับสืบมานั่นเอง ซึ่งก็คือการร้อยตาข่ายดอกไม้สดประดับฐานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในเวลามีพระราชพิธี และร้อยมาลัยประดับพระโกศพระบรมอัฐิรัชกาลที่ 1 ตลอดพระชนชีพ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาททรงได้รับการศึกษาอักษรสมัยตามแบบอย่างพระราชกุมารีในราชสำนักเป็นเบื้องต้น แต่ทรงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนาฏศาสตร์และโหราศาสตร์อีกส่วนหนึ่งด้วย พระองค์เจ้าศรีนาคสวาทเป็นพระเจ้าน้องนางเธอพระองค์หนึ่ง ซึ่งสนิทชิดชอบกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นอย่างมาก ทรงได้รับพระมหากรุณา พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 4 ชั้นที่ 2 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 5 ชั้นที่ 2 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 6 ชั้นที่ 3 เพื่อเป็นพระเกียรติยศ เนื่องด้วยทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในพระองค์หนึ่ง ซึ่งสนิทสนมกับพระราชโอรสธิดาในรัชกาลที่ 5 ทุกพระองค์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีนาคสวาท สิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 9 ขึ้น 6 ค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 สิริรวมพระชันษา 58 ปี มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2457 ณ พระเมรุวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร เกร็ดเล็กท้ายคลิปพระประวัติ มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า พระองค์เจ้าศรีนาคสวาทน่าจะทรงเป็นเสด็จในนวนิยายเรื่องสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เนื่องจากทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงสนิทสนมมากพระองค์หนึ่ง อีกทั้งพระตำหนักของพระองค์ก็มีลักษณะเหมือนตำหนักของเสด็จในนวนิยายอีกด้วย จบไปแล้วนะคะกับคลิปพระประวัติเสด็จในกรมในนวนิยายเรื่องสี่แผ่นดิน สำหรับคลิปวิดีโอถัดไปจะเป็นพระประวัติของเจ้านายพระองค์ใด โปรดกลับมารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ